นะฮะมั่นใจไหมครับ เอาปรบมือให้ พี อาร์ ไนน์ ก่อนครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากบอกว่าวันนี้ พี อาร์ ไนน์ เนี่ยของเราเนี่ยนะครับปัจจุบันเราก็มีระบบที่ว่า พี อาร์ ไนน์ Platform ขึ้นมานะ พี อาร์ ไนน์ Platform คืออะไรวันนี้ผมสรุปให้ฟังเข้าใจง่ายๆ สั้นๆ คือว่ามันคือความครบ มันคือความครบ ตั้งแต่ต้นน้ำสู่ปลายน้ำนะเพราะฉะนั้นโมเดลความสำเร็จของธุรกิจเนี่ยต้องเป็นโมเดลแบบนี้นะครับคือต้องมีวัตถุดิบแหล่งการผลิตที่เป็นของตัวเองจริงๆนะครับ แล้วแหล่งผลิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรจีนเราก็มีโรงงานของตัวเองนะครับ กลุ่มนวัตกรรมเราก็เป็นโรงงานตัวเองนะครับ และล่าสุดเนี่ยเรายังกำลังมีโรงงานใหม่ที่ขยายของตัวเองด้วยนะครับ ที่ที่เป็นโรงงานกลุ่มของอาหารเสริม เพราะฉะนั้นวันนี้กลุ่มผลิตภัณฑ์เราเรามีตั้งแต่ต้นน้ำครับ รวมถึงมีอะไรครับ วันนี้ พี อาร์ ไนน์ เรามีทีมบริหารที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ มีความหลากหลายในธุรกิจ มีความเชี่ยวชาญในเฉพาะด้านนะครับ เข้าใจระบบเข้าใจเครือข่ายนะครับ เข้าใจเรื่องของวิธีการบริหารนะครับ มากกว่านั้นครับ เรายังมีอะไรครับ ศูนย์สาขากระจายทั่วประเทศ